โอเคตีมาฟื้น life point สามพันห้า เป็นหมื่นสามตีมาอีกก็ Battle Father ต่อ <laughs> เป็นไง เกาะจานหมีหนาเตอร์บอกเลย นี่ดู ไอ คิว พี่ด้วยไอ้หนูนะฮะ ไอ คิว พี่แบบมันคมกริบ อย่างกับเข็มที่อยู่ในมหาสมุทรเลยนะ คือจิ้มนิ้วทีเนี่ยเลือดไหลเลย คมจัด The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ มานะฮะกับตาที่สี่นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ เป็น part ที่สองแล้วกันคลิปนี้นะครับ ผมก็อัดไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค มา turn ของนายและเพื่อนนายเป็นฝ่ายเริ่มก่อน อ่าเขาก็หมอบการ์ดไว้หนึ่งใบหมอบสองใบ เฮ้ย deck อะไรเนี่ย เน้นหมอบการ์ดด้วย deck อะไรครับเนี่ยลุงทองมะเนี่ย เฮ้ยหรือแทบพลิก เน้นหมอบการ์ดโอเคลุงทองนะฮะเพราะว่ามีตัวนี้ไงกะโหลกตัวนี้เป็นซอมบี้นะอ่ะเธอละครั้งเอา monster ซอมบี้จากใน deck ลงสู่สุสานได้หนึ่งตัวนะครับเมื่อเชิญลงมานะอ่าเอฟเฟกต์ของลุงทองทำงานนะฮะกลับขึ้นมือแล้วก็ลงแบบพิเศษได้ พลังก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย เมื่อลงแบบพิเศษอ่าโอเค ลงมาเลยแบบพิเศษอ่าแล้วก็ Eldris of Black Awakening ทำงานในสุสาน รีมูฟออกจากเกม search เอาการ์ด Golden Land ติดชื่อเวทกับดักนะ มาใส่ความได้หนึ่งใบ เอาไปไหนลงมา อ๋อ เป็นโทเค็นนะ เอาโทเค็นลงมาใส่คว่ำแล้วก็จบ turn มาโอเลโน turn draw Jar of Greed อ่ะ เราก็ใช้นี่เลย Dark World Dealing จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง อีกฝ่ายก็คือถ้าได้จั่วก็คือต้องทิ้งเลยนะ อ่า ทิ้งไปถึงหนึ่งใบเราขอทิ้งใบนี้นะครับ เมื่อถูกทิ้งก็คือจั่วหนึ่งฟรีอีกใบหนึ่งเอฟเฟกต์ทำงานจั่วอีกใบหนึ่งฟรีๆอ่าเขาคิดอยู่เขา chain อยู่ตอนนี้ อยากจะขัดเลยผมเนี่ย มีการ์ดขัดหรือเปล่าเรา ที่หมอบอยู่คืออะไรนั่นสี่ใบเนี่ยเขาคิดอะไรครับเนี่ย ไอ้หนุ่ม <laughs> ไอ้หนุ่มคิดนานอีกแล้วเฮ้ยเปิดประเดิม โอ้ เฮ้ยจัดเต็มกับผมเลยเหรอเนี่ย อ่ะปาแม็กซี่เลยแล้วกันนะ งั้นมันอยู่ไม่ได้นี่ ไอ้ใบนี้มันสามารถอัญเชิญลุงทองได้นะ เอลดริสนะ สามารถอัญเชิญลุงทองได้ก็ยังก่อน มาคุยกับแม็กซี่หน่อย จั่วหนึ่งใบฟรีๆก็เอานะ ตอนเนี้ย เอาหมดนะ ขอแค่เป็นการจั่วการ์ด มาครับผมอัญเชิญ
Oh, come on, man.
ลุงทองลงมาแล้ว <laughs> จากใน deck โคตรเถื่อน แล้วก็จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ โอเค อ่ะเราหมอบการ์ด Jar of Greed ไว้นะฮะ แล้วก็หมอบซันกันไว้ จบ turn มา อีกฝ่ายตีมาเดี๋ยวดูก่อนว่าจะ search เอาอะไรขึ้นมือนะ Exodia หรือว่าคูริโบนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> นี่มันอยู่ใน turn เราอยู่นะเพื่อน
ไอ้หนุ่ม
ไม่เป็นคนนี้เขารีบจังเลยอะรอจบ turn เราก่อนก็ได้นะ งั้นโดนแบ็กซีอยู่นะเห็นไหม เดี๋ยวแม็กซี่จะได้จั่วฟรีหนึ่งใบ
Yeah, boy.
อะไรครับเนี่ยอ๋อต่อให้เปล่าบอกจารหมีผมต่อให้เลยอย่างนี้
What?
หรือไม่ก็กลัวการ์ดที่เราหมอบอยู่เนี่ยก็คือไม่อยากให้มันทำงานนะเราแวงนั่นแหละนะฮะโอ้เดี๋ยว
Hey.
เฮ้ยอัญเชิญเรามาสองตัวเลยเหรอแล้วก็ได้จั่วฟรีอีกหนึ่งใบนะเป็นสามใบแล้ว Guardian of the Golden Land นะ เป็น Monster Token นะตัวนี้ มา turn ของนายนะ ยังไงสิฮะเดี๋ยวเจอซันกันมาคุยกับซันกันหน่อยแต่ผมไม่รู้ว่าตานี้เราจะโดนตีหรือเปล่านะเออ อาจจะไม่โดนตีเพราะเรามีคูลิโบกับ Battle Father อยู่ไง เกาะที่หนาเตอะอย่างนี้นี่เพื่อนจะตีไหวหรือเปล่า <laughs> ยังก่อนนะฮะ Jar of Greed อย่าเพิ่งใช้ ต้องเนียนๆเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะฮะเอฟเฟกต์ใบนี้ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับไอ้ที่เมื่อกี้มันใช้อ่ะนะครับก็คือเอาออกจากเกมนะฮะแล้วก็เอาการ์ดที่เป็นเวทกับดักติดชื่อ Golden Land มาเซ็ตความได้ ยังไงฮะจะตีเลยหรือเปล่า ทำการ Exceed โอ้โหเจกนอตกุสตาฟ <laughs> เฮ้ยลงกุสตาฟแม็กมาเฉยเลยเดี๋ยวก็เปลี่ยนร่างเป็นเจกนอตนะฮะไอ้หนุ่มโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วโดนยิงฟรี สองพัน นะจากเอฟเฟกต์ของนี่กุสตาฟเลย นะ ถอด Exceed หรือเปล่าอ่าเอฟเฟกต์ทำงานต่อเวทใบนั้นนะฮะจากในสุสานออกจากเกมนะ Eldis of White Destiny นะเอฟเฟกต์ก็เหมือนกับไอ้กับดักเมื่อกี้แหละประมาณนี้แหละนะครับ deck ลุงทงลุงทองเนี่ยประมาณนี้ <laughs> สเปรย์มอนจากใน deck นะฮะพวกการ์ดโทเค็นนะนะ มาอ่าแต่ว่ารอบนี้ไม่เอานะฮะก็เป็นการ์ดไว้ต่อเนื่องติดชื่อ Golden Land แทน โอเคถอด Exit แล้วก็ <laughs> สองพัน โดน สองพัน ฟรีๆเฉยเฮ้ยแต่อย่าไปกลัวนะฮะมันก็คือกูสตาฟโง่ๆ <laughs> ตีมามันตีไม่เข้าอยู่แล้วนะทำการ <laughs> แปลงร่างเลยกลายเป็นแจ็คเกอร์น็อต ลงมาแล้วแจ็คเกอร์น็อต สี่พัน ซะด้วยเด้ตึงๆซะด้วยเด้เขาจะถอด Exceed ตีหรือเปล่าแต่คงไม่ไม่น่าจะถอดป่ะไม่คุ้มป่ะ หรือยังไงฮะอ่าใช้งานเวทที่หมอบอยู่เมื่อกี้นะครับที่มาเซตหมอบเมื่อกี้นะฮะ ลุงทองลงมาเลยเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับลงสู่สารการ์ดกับดักมานี้ลงสู่สารนะแล้วก็ลุงทองลงมาแบบพิเศษนะฮะจากเอฟเฟกต์ของตัวมันเองนะ สามพันห้าร้อย เลยนะ เอาแล้วไงเราเจอของแข่งแข่งโป๊ก เอ็กโซเดียเจอแข่งโป๊กว่ะ เดี๋ยวได้รู้กันว่าใครจะชนะไอ้หนุ่ม อ่ายังก่อน Jar of Greed มันจะทำอะไรกับการ์ดของเราก็ยังก่อนนะไอ้หนุ่ม มา จัวมาก่อนอุ้ยขามาวะตอนนี้เรามีสองส่วนแล้วนะมีส่วนหัวกับส่วนขา นะครับขามาไง และขากลับอาจารย์ <laughs> ไม่เกี่ยว มุกฝืดเกิน อ่าทำการฟิวชั่นนะครับจากเอฟเฟกต์ของเวทต่อเนื่องนะ Eldis the Mad Golden Lord นี่คือตัวเป้งของ Golden Lord ใช่ไหม เออ Trickster โดนตีเฉย เอฟเฟกต์ทำงานนะ เราขอเอาการ์ด เออ เอาเป็น นี่แล้วกันนะ <laughs> นายรู้แล้วใช่ไหมว่าเราเล่น deck อะไร <laughs> เอาแขนมาขู่อ่ะ ทำการเอฟเฟกต์ของนี่เลยนะ ใช้งานคูริโบตีมาที่ชั้นซี่ แล้วก็ฟื้น life point สามพันเจ็ดร้อย นะ ตามส่วนต่างที่โดนนะ เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วตึงๆ มาครับผม เอฟเฟกต์ทำงานถอด Exceed เพิ่มพลัง สองพัน ถาวรเป็น หกพัน แทนที่เขาจะใช้ถอด Exceed มาก่อนเสียดายมาก แต่ก็คือถ้าเขาใช้มาก่อนเขาก็ตีได้แค่ตัวเดียวนะ ซึ่งเขาก็ไม่คุ้มนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า deck Golden Land หรือว่าเอลดริดเนี่ยลุงทองเนี่ยมาเน้นการเอาออกจากเกมจากในสุสานนะครับ พวกกับดักนะ มันก็จะสเปรย์พวกกับดักกับเวทนะฮะ จากใน deck เนี่ยลงมาเซตคว่ำได้แม้กระทั่งตัวของลุงทองเองก็ทำได้เหมือนกัน มันก็คือการสเปรย์ deck นั่นแหละนะ แต่ก็มาเดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้ อุ้ย เรามีของดีทุกคน <laughs> ของดีอันเนี้ย ของโคตรดี <laughs> นี่ไงเรา <laughs> เอ็กโซเดียก็มีไข่เหมือนกันเว้ยเพื่อนนะ เป็นไง เจอสั่งเวยทิ้งครับผมไม่ต้องเล่นนะ ฟิวชั่นฟิวชั่นเจกันนงเจกันนอตเนี่ยโดนแน่นอน เจอไข่เอ็กโซเดียไปหน่อย มา โอ้โหอีกแล้ว เอาอีกแล้ว Eldris of Scarlet อีกแล้ว ยังชอบ อัญเชิญอีกแล้ว แต่ว่ามันคืออัญเชิญตัวนี้ลงมาไงสามพันแปดไง เป้งๆไง เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Eldris the Golden Land เหมือนกันนะใบนี้ โอ้โห แล้วก็โดนใบด้วย ใช้งานไม่ได้จากเอฟเฟกต์ของเวททำอะไรไม่ได้นะครับ จบ turn <laughs> จบ turn เขินๆ อ่ะกับดักทำงานในสุสานรีมูฟออกจากเกมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลย เอาการ์ดกับดักจากใน deck ลงมาเซตคว่ำได้นะ อ่าหนึ่งใบอีกแล้วเลย <laughs> อีกแล้วเลย อีกแล้วเหรอทำจริง คือใช้คุ้มเลยสามใบนะ ไอตัวนั้นก็เอาการ์ดเวทมาเซตคว่ำโอ้โห นี่คือแบบ อย่างชอบ เราขาดแต่แค่สองส่วนกับการ์ดจั่วไม่น่าจะมี <laughs> มีไม่เยอะ เอาแล้วไง จังหวะวัดใจวะ มาครับ อ่า เหมือนเดิมนะ step เดิมเลย แล้วก็ อ่ะเราก็ยังก่อนนะ โอเค แล้วก็เอา White Destiny ลงมาอีกใบหนึ่ง โอ้โห ตายแล้ว เอลดิสเพียบเลยในสนามเนี่ย ทำไมเขาโหดจังอ่ะทุกคนดูคนนี้ดิ เล่นอย่างโหด แต่ก็ยังก่อนนะ ยังก่อนนะ ไอ้หนุ่มนะ จะมาเจอกับจานหมีมันยังเร็วไปล้านปีว่ะ อ่า เอาขึ้นมือต่อ ลงมาแบบพิเศษไหม ลงมาแบบพิเศษ <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไอ้หนุ่มมันโหดว่ะ เอ้ย ใบยับยับก็ยังก่อน เล็กเลสกรีกเนี่ย ขอจั่วการ์ดสองใบหน่อยดิ ข้าม draw phase ไม่เป็นไรนะ แต่ขอจั่วก่อน เดี๋ยวไม่ได้จั่วนะ เดี๋ยวอยู่ไม่ได้ เออ เอาเข้าไป กับดักออกจากเกมอีกแล้วนะครับ ใบนั้นคุ้มเลย ออกจากเกมกี่ใบแล้วเนี่ยสองสามใบแล้ว มา นายคิดว่านายจะปิดเราได้อย่างนั้นน่ะเหรอโอ้โหแล้วการ์ดใบนี้มาด้วยนะ Golden Land Forever นะ อืม negate spell trap ได้นะแต่ก็ Battle Phase ไม่ได้เริ่มขึ้นแล้วแล้วก็นี่เลยละกันไอ้หนุ่มน้อยเออเฮ้ย อ่ะ เอาไปคุริโบนะฮะไปตั้งโจมตีหน่อยอยากได้อยากโดนว่ะขอฟื้น life point หน่อยที่ สามพันแปดร้อย อ่ะเยอะใช่ไหมอ่ะแม็กซีนะครับ <laughs> ยังมีแม็กซีอีกเลย แม็กซีก็แม็กซีเราขอลงแบบพิเศษหน่อยละกันหนึ่งใบโอเคตีมาฟื้น life point สามพันห้าร้อย เป็นหมื่นสามตีมาอีกก็ Battle Father ต่อ <laughs> เป็นไงเกาะจานหมีหนาเตอร์บอกเลยเอาได้โจฟรีสองใบนะไม่เป็นไร ขอตัวรอดใน turn นี้ก่อน นายคิดว่านายจะจัดการเราได้อย่างนั้นน่ะเหรอ อ่ะเอฟเฟกต์ทำงานต่อนะฮะฟิวชั่นอีกเลย นายจะฟิวชั่นอีกเลยโอ้ฟิวชั่นสองตัวนะฮะ เรียกฟิวชั่นมาอีกตัวหนึ่ง
นี่คือจุดจบของท่านอาจารย์
<laughs> อย่างเดือดอย่างเดือดแมทโกลเด้นลอร์ดมาอีกแล้ว เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่อง ของจริงคือถ้าเราได้ไข่ลานะบอกเลยนะ หาบอกเลย แต่ไม่ได้นะเสียดายว่าไม่ได้ไข่ลานะไหนดูซิอ๋อเป็นตัวนี้ไม่เอา อ่ะเราขอใช้ Allure of Darkness เลยละกัน Banish ธาตุมืดแล้วก็จั่วสองนะแต่จั่วมาก่อนนะ Draw โอเคฮะ ใช้ได้อยู่นะ อ่ะ Banish ใบนี้ออกไป อืมแล้วก็ Backup Squad เลยแล้วกัน ตั้งขู่เลย คือนายจะตี life point โดยตรงใช่ไหมมาคุยกับ Backup Squad ก่อน ก่อนที่จะถึงตัวเราเนี่ยเท่าไหร่ สามพันแปดร้อย ใช่ไหมสองตัวก็จั่วการ์ดหกใบแล้ว มาฮะ นี่ดู ไอ คิว พี่ด้วยไอ้หนูนะฮะ ไอ คิว พี่แบบมันคมกริบ อย่างกับเข็มที่อยู่ในมหาสมุทรเลยนะคือจิ้มนิ้วทีเนี่ยเลือดไหลเลยคมจัด อึ้งไหมอึ้ง <laughs> อ่านเอฟเฟกต์อยู่ตอนนี้เขากำลังอ่านเอฟเฟกต์ของ Backup Squad อยู่นะว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้วะทำไมเวทต่อเนื่องใบนี้มันแปลกๆวะ อ่าอ่านเอฟเฟกต์อยู่นะอ่านไปก่อนอ่านไปก่อนเพื่อน ตอนนี้เขากำลังวางแผนในหัวเขาอยู่นะนี่แต่ฟอร์มแข่งเลยคนเนี้ย อ่ะตั้งป้องกันไว้ก่อนอย่าไปรีบนะครับจบ turn เอาไข่ Exodia ตั้งป้องกันไว้ก่อนนะ คือยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขาตีเรามาเราไม่ตายแน่นอน life point เรามีเป็นหมื่นคือตีหลายรอบกว่าจะตายมั่นใจมาก
What's up?
โอ้โหไซโคน
อ้าวอ้าว
ถามจริงมีไซโคนเนี่ยเหรอเฮ้ยคือเอ็งใส่ไซโคนเนี่ยเนี่ยการ์ดระดับแบบหัวกินเกียนเลยนะน่ะมีไซโคนเฉยทุกคนเซอร์ไพรส์มาก โอ้โหโดนเฉยจานโดนตีแล้วนะเจ้าอีกตัวหนึ่งไหมล่ะอ่าเอฟเฟกต์ของลุงทองเหมือนเดิมนะเอาการ์ดหนึ่งใบที่ใส่คว่ำอยู่ลงสู่ศาลอัญเชิญแบบพิเศษอืมอัญเชิญเรื่อยๆเลยวะ อัญเชิญเรื่อยๆเลยวะหมอนี่วะอัญเชิญสนุกสนานใหญ่ มา อ่า สามพันห้าเลย นะฮะ Battle Phase โอเค ตีมาครับผม ตีมาฮะ เออ Battle Father ถูกทำลายออกจากเกมไปแล้ว แล้วก็ไข่ลา เขากล้าตีแล้วไหมเนี่ย คิดว่าเขากล้าตีแล้วไหม เขาสงสัยป่ะว่าเรามีเทพลาหรือเปล่า มันไม่มีนะเพื่อน นี่มันไข่ของ Exodia โอ้ไม่ตี <laughs> บอกเลยนะว่า Exodia ของเราเนี่ย มันไม่มีแปลงร่าง <laughs> มันก็คือไข่ Exodia เนี่ยแหละเพื่อน มันไม่ใช่ไข่ลาแต่อย่างใด อ่า เหมือนเดิมนะ เอาการ์ดออกจากเกมมาเซ็ตคว่ำนะ โทเค็นตัวนี้ แต่ว่าถ้าใบนี้มี Eldlich the Golden Land อยู่นะ จะ banish การ์ดได้เลย โอเค <laughs> ไคจูอีสปอร์ต <laughs> ไคจูอะ ไคจูเฉย จบ turn นะ แม่ ไอ้หนุ่ม ขนาดนั้นเลยนะ เราก็ใช้ Pot of Avarice เลยแล้วกัน เอาการ์ดห้าใบ จากสุสานเข้า deck นะ ก็เป็นห้าใบนี้แล้วกันกับเข้า deck แล้วก็จั่วสอง มีอูลาล่าปะเนี่ย อย่าเลยนะ เออ จั่วสองฮึบ อ่า เรียบร้อย ได้จั่วอีกรอบหนึ่งไป
Another one.
Upstart Goblin นะ ขอจั่วหนึ่งนะ ให้ life point ฟรีๆหนึ่งพัน เรียบร้อย Allure of Darkness นะครับ ใช้ต่อเลย Allure of Darkness นะฮะ
Another one.
โดยการ banish ธาตุมืดออกจากเกม Battle Father ออกจากเกม โอเค มีอีกใบหนึ่ง เรายังจั่วได้อีกใบหนึ่งนะ Backup Squad อย่างเฟี้ยว อ่ะ ใช้งานไปเลยนะฮะ ให้อีกฝ่ายเขารู้ไปว่าเรามีอีกใบหนึ่งไซโคนคงไม่มีอีกใบหนึ่งแล้วใช่ไหม แล้วก็หมอบ Defense Draw ไว้นะ ป้องกันหนึ่งครั้งจั่วหนึ่งนะ จบ turn เราขาดอีกชิ้นส่วนอยู่แค่สองชิ้นส่วนเท่านั้นเนี่ย ผมหวังว่าจะมา แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอีกฝ่ายจะเอาพวกเนี้ยกล้าตีมาหมดเลยหรือเปล่าใน turn นี้ เพราะเรามี Backup Squad อยู่ คือตั้งขู่เลยเนี่ยกล้าตีโดยตรงไหม <laughs> กล้าตีโดยตรงหรือเปล่า เอฟเฟกต์ทำงานนะ อ่า เอา Eldlich the Golden Lord ลงสู่สุสาน แล้วก็ควบคุมหนึ่งตัว <laughs> หนักแน่นวะ สามพันแปดสองใบปะเนี่ย เอฟเฟกต์ทำงานต่อ <laughs> เฮ้ยทำไมเขาดุจังวะ โอ้โห สามพันห้ากับสามพันแปด ของจริงว่ะ อารมณ์มา อืม Golden Lord นะสามพันห้า Battle Phase มันได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะตีมา จั่วสามใบนะเพื่อน ยังก่อนนะครับ ยังก่อนนะ ขอประหยัด life point นิดนึง Defense Draw ไปนะ คือเขารู้อยู่แล้วแหละ ว่า life point แม่งไม่สนใจแล้ว ตู negate ทิ้งแม่มเลยแล้วการจ่าย life point ครึ่งหนึ่งได้ดิวะ เออจั่วสามใบ โอ้ยขาดอีกส่วนหนึ่ง เอ็งโดนแน่สามพันห้า ดีมากโอ้เอาวะเอาใหญ่แล้ว
เอ็งไม่คิดจะพูดอะไรกับข้ามั่งเลยหรือไง
อ่ะโทรให้ลงสนามมา โอเคแปดร้อย เอฟเฟกต์ทำงานจั่วสามโอ้มาดิครับ มาดิครับ ไม่สนใจด้วยไม่สนใจด้วยจั่วสามต่อ โอ้เอ็กโซเดียไม่ออกเลย เฮ้ยทำไมมันอับโชคอย่างงี้วะจานหมีเฮ้ยไม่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 ผมคิดว่า ไม่ถึงกับต้องเอาคูลิโบเบลปล่อยเลยดีกว่าแปดร้อยช่างมันนะ มาเพราะว่า turn ต่อไปอ่ะ นายไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ <laughs> ผมว่านายไม่น่าจะรอดแล้วล่ะการ์ดจั่วระดับแบบการ์ดจั่วเราเป็นล้านนะครับคือมันต้องออกและ Exodia จริง คือเนี่ยการ์ดจั่วเต็มมือเงี้ยต้องออกบ้างแล้วแหละนะสักส่วนหนึ่ง draw โอ้โห ไปครับผม นะฮะจะลงมาใช่ไหมอ่ะสังเวยต่อ <laughs> รู้จักไข่ Exodia ใบปะมีสองฟองไง <laughs> โดนครับผมนะฮะจั่วเลยเดี๋ยวจั่วต่อเลย <laughs> ไม่แมทนี่มันฮาจังวะตอนแรกเหมือนจะตึงๆนะแต่ยังฮาเลยทุกคน โอ้ คือเขาไม่สนใจอะไรแล้ว <laughs> คือเขาไม่สนใจอะไรแล้ว แล้วก็จั่วอีกหนึ่งทิ้งอีกหนึ่งไปฮะ ไปขอทิ้งใบนี้ต่อแล้วก็จั่วอีกหนึ่ง <laughs> เต็มไม้เต็มมือหมดอ่ะมันต้องออกสักส่วนหนึ่งแหละอ่ะอ่ะฮะอารูออฟดักเนสไปต่อนะ Banish ไป อืมอ่ะตัวนี้แล้วกัน Banish ทิ้ง แล้วก็หมอบการ์ดไว้นะฮะนี่เลยหมอบไว้เลย ต้องหมอบไว้ละ จริง อ่ะ นี่แล้วก็มาวัดกันดีกว่าจบ turn เอาสิเพื่อน ผมหวังว่า Exodia มันจะออกเพราะว่าเราจั่วไปทั้งหมดกี่ใบเนี่ยคือเราจั่วทั้งหมดหกใบเลยรอบเนี้ยเนี่ยรอ turn อีกฝ่ายเนี่ย นี่คือมีโอกาสหกใบเลยในแปดใบเนี่ยมันต้องออกจริง ถ้าไม่ออกจานหมีก็คือเข้าวัดแล้วแหละ
บอกตรงๆนะ
มา เอล ดี เอฟเฟกต์ทำงาน <laughs> เอฟเฟกต์ทำงาน โอเค แล้วก็นี่ไปเลย <laughs> ไม่ต้องคืนชีพนะ นายจะไม่ได้เล่นอะไรอีกแล้วเพื่อน เดี๋ยวมาวัดกันว่าดวงนายกับดวงจานหมีในแข็งกว่ากัน หกใบในแปดใบอะ มา คือถ้าเราไม่ได้ Exodia เราแพ้เลย แต่ต่อให้ไม่แพ้มันก็น่าจะชนะอยู่ดีป่ะ <laughs> ตาหน้ายังไงเราก็ชนะอยู่ดีนะไม่โดนทำลายนะ อ่ะโอเคไป นายนะมันจบไปแล้ว ขอจัวสองใบ แล้วก็สองใบไข่ลาแล้วก็ใบสุดท้ายอึบ
ตอนนี้นะคะ คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจาก สวดมนต์
อ่า เป็นไงล่ะ หกในแปดได้ใบสุดท้าย ยังเกลือ ลาก่อนนะเพื่อน อีจีโอ้ยมันมากตานี้นะตาที่สี่ โอเคทุกคนก็เป็นกันบ้างนะครับกับตาที่สี่นะตาที่ผมได้เล่นไปก่อนหน้าที่ผมจะลงคลิป part ที่หนึ่งไปเมื่อวานแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับอย่างที่บอกไปไปดูวันพีซเนาะก็อาจจะไม่ทำคลิปวันนี้นะครับแต่เนี่ยคลิปนี้แหละนะครับเป็นคลิปที่ผมทำไว้เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันยาวเกินถ้าเราไปใส่แบบยี่สิบนาทีเต็มในคลิปที่แล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแน่นอนนะคลิป part one นะนะเราเลยมา ตัดเข้า part ที่สอง เป็นช่วงที่สี่เนี่ย part นี้แล้วกันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเป็นไงตึงหรือเปล่านะกับตาที่สี่นี้ผมว่าตึงจัดอยู่นะฮะแล้วก็เป็นตาที่ฮามากผมเล่นไปขำไป เหมือนเส้นตื้นอะถึงคนอื่นอาจจะไม่ได้ขำแต่แต่ตูขำ <laughs> นะครับคนเล่นมันขำอะนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนเลยฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่ Central World แล้วนะฮะถ้าคลิปนี้ลงไปอะนะเจอกัน